นี่ก็เป็นความตั้งใจของคุณตาคุณลุงทั้งสองท่านนะคะ หลังได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่รัฐบาลโอนให้เป็นเงินสดค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้นำไปซื้อในสิ่งที่อยากได้มานานค่ะ ถ้ามองในแง่บวกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยคนที่ลำบากได้จริงๆค่ะ โดยในวันนี้นะคะ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลก็จะมีการโอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบสุดท้ายค่ะ ส่วนคนที่เงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะ รัฐบาลก็จะมีรอบเก็บตกให้ค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในความโชคดีของคุณลุงท่านนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจและดีใจไปกับคุณลุง เพราะเมื่อก่อนค่ะ แกไม่มีแม้แต่รถจักรยานปั่น เวลาจะไปไหนมาไหนนะคะ แกก็ต้องเดินเท้าไปค่ะ อยากจะไปหาปลาก็ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อดางซื้อแห วันนี้ค่ะ แกได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทพอกดได้นะคะ ใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเลยทีเดียวค่ะ แกก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ต่อพ่วงซาเล้ง และแหหนึ่งปากเอาไว้ไปหว่านปลาตามห้วย และหาเก็บของเก่าริมทางสร้างอาชีพต่อไปค่ะ ส่วนคุณตาท่านนี้นะคะ แกก็มีจักรยานเก่าๆอยู่หนึ่งคันค่ะ พอได้เงินหนึ่งหมื่นนะคะ ก็เป็นความหวังของคุณตา พอเงินโอนเข้าตามคิว พอกดเงินออกมาได้นะคะ แกก็ไปถอยจักรยานคันใหม่พร้อมรถเข็นหนึ่งคัน ก็ปั่นจักรยานพ่วงรถเข็น มาแวะซื้อข้าวสารสองกระสอบ ถือว่าเป็นเงินหมื่นฟื้นชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ในขณะที่หลายคนนะคะ ก็ได้ในสิ่งที่อยากได้ อย่างบางกลุ่มนะคะ ที่ดูจากข่าว คุณลุงคุณป้าบางคนค่ะ บัตร เอ ที เอ็ม อยู่กับนายทุนเงินกู้นอกระบบ พอเงินหมื่นออกนะคะ ก็แบ่งมาแค่ ห้าพัน ประมาณ สองถึงสามพัน ก็นำไปไว้ซื้อข้าวกินตลอดทั้งปีค่ะเหลือติดตัวอยู่อีกประมาณ สองพัน นะคะ ก็เก็บไว้จ่ายดอกรายเดือนอีก ถ้ารัฐบาลไม่เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ความยากจนก็จะแผ่ซ่านปกคลุมไปทุกพื้นที่ ความเหลื่อมล้ำก็จะซ้ำเติมคนจนไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากไปชั่วชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ